สวัสดีครับเช้าๆวันนี้ บริเวณแคมป์คนเฒ่าของเรานะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆแล้วล่ะครับ
ไปทำแก้วทำตัวเองเลย
ครูออนก็ตื่นขึ้นมาทำไข่ครกแล้วครับ ให้สมาชิกได้กินกับกาแฟกันนะครับ ตอนนี้ ก็เหมือนเดิมแล้วครับ ทีนี้ ทำจอกกาแฟกับไม้ไผ่กันอีกครับ กินจอกธรรมดาไม่อร่อยครับกาแฟ
ต้องกินจอกไม้ไผ่ครับ
นั่นแหละต้องทำจอกไม้ไผ่ครับ ตอนนี้
ไม้ไผ่มันก็จะมีกลิ่นหอมไม้ไผ่มันได้อรรถรสในการดื่มกาแฟในยามเช้า
ท่านที่พบก็ ตัดไม้ไผ่เป็นท่อนก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมีท่านซ้ายเป็นจับไม้ไผ่เอาไว้ครับ
เมื่อก่อนยูเฟตจะต่อยครับตอนนี้สามัคคีแก่ก็ไม่มีแรง
ไม่มีแรงต่อยแล้วครับ ตอนนี้ ครับสมาชิกชาวแคมป์ของเรา
อันนี้คมใหญ่นะ
ทีนี้ท่านสตานก็ไปตัดไม้ไผ่มาเพิ่มแล้วครับ เอามาทำแก้วกาแฟครับนี่ครับ ลักษณะของ ถ้วยกาแฟที่ทำจากจอกไม้ไผ่นี้เสร็จไปแล้วหนึ่งอันนะครับ เนี่ยเอากันแบบนี้แหละครับ ก็เวลากินก็ต้องระวังนิดหน่อยนะครับ อาจจะมีคมบ้างอะไรนี้ นะครับ ได้ประมาณนี้ครับได้ประมาณนี้ <laughs> น่าเอ็นดูจริงๆ ตื่นขึ้นมาแต่เช้าเหมือนกันเลยตัวนี้
ปีหน้าปกมาแล้ว
มา เอ้านี่ครับ มาแวะ <laughs> นี่ครับ มาประจำรีสอร์ทเอ้ยมาประจำแคมป์ครับ
เบ้าอันนักกัน เบ้าแค่แม่เป้ลูกเป้เป้ไปเน็บแม่
เอาละลงก่อนลงก่อน
ถ้าแม่อยู่ข้างหน้า
นะ เดี๋ยวลุงเอากล้องติดขาก่อนนะติดขาตั้งก่อนนะลงลงลง
ที่เราประมาณเลยปีหน้ามาเมื่อเอามาแล้ว
รถไฟกลับมาแล้วเหรอ ขนาดนอนห้างจับเขินเลยนะ สามคนประสานเสียงเอ็กโคกันหลันหมดเสียงจักรจันหมดเลย
แกก็พูดแต่เดียวชายแน่เลยนั่น
ปีที่แล้วอยู่ใกล้
กาแฟแค่ไหน
สามคนนี้ ประสานเสียงกัน เรียกว่าออเคสตราเหรอ
เพื่อนกินยาแก้แพ้
นี่หนุ่ยนู่ไปว่าผวนพอว่ากรูดโผล่เหมือนมดนี่
นั่นเลยเต็ม กินยาแก้แพ้
ประสบการณ์นะวันหลังถ้าผู้ดีต้องนอนแต่ใจเขียน
เป็นคนมันนั้นแน่ค่ะ เป็นคนเต้นหงายกัน หรือว่าต้องเอาหูไอ้หูฟังไว้ใส่หูไว้อ่ะ
ถูกเลย
เออก็เรียกกายภาพบำบัดไอ้บำบัดธรรมชาติ
ลูกค้าไม่ต้องไปไหนแหละ ลูกค้าตั้งใจเลยอยู่ตรงนี้ มัวแต่คืนเดียววะ ยองพอเขารับกันนั่นยองยองยอง ขึ้นไปหากับข้าวข้างบน ยองกันทั้งทีแกบอกว่า แกไม่รับทีว่ามันยองยองยองขึ้นไปวะ จองตัวเลยแล้วมันวิ่งกันกลางคืน
แต่คืนเสื้อกี่ตัวตกลง
มันรอมันว่าเดี๋ยวให้นุชหลับก่อนมันว่า
วันนั้นขับเพียบคอย ลูกอามาเลย
ร้อนร้อน
พอกินเราเพื่อร่อยครับเคล็ดลับความอร่อย กาแฟกินเอาได้เลยแก
ไม่ work
เหลือเฟืองจะไม่เป็นเซรามิก
ผมออกมาเมื่อไรกลับเลย
เออ
ต้องล้างไหมนี่
นี่ไม่รู้
หรือว่าออกกันไหม
โอ้
คั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้ม
ดูสิครับความพร้อมของ
ต้องล้างไหมบ่
นี่กาแฟสดอยู่ใน กระปุกใหญ่นี่ก็มีและนี่ชาอะไรนะท่านมันบอก
เดี๋ยวผมโฆษณาหน่อยครับ
เออเอาชาอะไรชาอะไร
อันนี้เป็นชาที่ผมได้มาจากจังหวัดน่าน
ชา
อย่าดีเดียวติดไอ้นั่นนะ
โอ้
คือ
ติดลิขสิทธิ์
คือเขาเรียกว่าชาเลือดมังกร
กินแล้ว
ชาเลือดมังกรคือปกติชามันจะสีเหลืองแต่ว่าทีนี้ ชาตัวนี้จะสีแดงเดี๋ยวท่านทดลองดูนะเป็นสีแบบสี เลือดมังกรหรือเปล่าผมไม่เคยเห็นเลือดมังกรนะ
เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้
เดี๋ยวได้รู้นะครับ
กินแล้วประสิทธิภาพขนาดไหนก็เดี๋ยวได้รู้ครับ
เพราะว่าได้กิ่งมาจาก จังหวัดน่านแล้วก็เอามาชำไว้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วทีเนี้ยมันก็กำลังเพิ่งชำได้ ไม่กี่ต้น แล้วก็เอามาเป็นชาแห้งเนี่ยครับแล้วก็เอามาให้พวกเราได้ชิมดู
เอาละครับ
กาแฟนี่ ไปดูสวนทุเรียนให้เขาแล้วเขาก็ยกกาแฟให้ ทีเนี้ยจะขายที่ไหนก็ขายไม่ได้
เลยมาขายที่นี่
ขายไม่ได้ก็เลยเอามาให้เพื่อนกิน ไม่ใช่ผมคือไม่มีความสันทัดในเรื่องของการขายกาแฟเพราะอาจจะไปขายที่จังหวัดชุมพรหรืออะไรเนี่ยแล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยมันเป็นปีแรกกาแฟ โรบัสต้าสายพันธุ์ใต้
โอ้
สายพันธุ์
อันนี้คั่วเองไหมท่านคั่วเองไหม
คั่วเองครับซื้อกระทะคั่วมาเรียบร้อย
โอ้ แล้ว
ใช่
แล้วบางเม็ดนี่ท่านเผาเลยใช่ไหมเนี่ย
คือมันบางเม็ดนี่คือการ คั่วกาแฟเนี่ยมันมีอยู่3ระดับก็คือระดับอ่อนระดับกลางและก็ระดับเข้ม
อันนี้เขาเรียกว่า 3 in 1 เลย
ครับมัน 3 in 1 เพราะว่ามัน
มีทุกสามระดับ
สามระดับเลยมันอยู่ในกล่องนี้ถ้าเราเห็นสีมันเนี่ยมันมี3ระดับ
นี่ครับเป็นความรู้เรื่องด้านกาแฟที่ท่านพิภพได้อธิบายให้พวกเราได้
ตอนนี้เรามี
รับรู้นะครับ อธิบายเรื่องจอกหน่อย
จอกหน่อยครับตอนนี้คือจอกกาแฟเนี่ย คือถ้าเรากินจอกธรรมดานี่มันก็ มัน
ไม่ใช่แก้วนะ
ไม่เมา
ไม่อร่อย
อ๋อ
ทีเนี้ย
ไม่อร่อยนะ
คือจอกไม้ไผ่เนี่ยคุณซาตานเขาคิดมารอบที่แล้วก็ทำมาผมเห็นผมว่าจะมากิน
รอบนี้พัฒนานะ
กาแฟ กับแก้วไม้ไผ่หน่อยปรากฏว่าคุณซาตานแกทำอยู่2 ใบแล้วผมไม่กล้าไปแย่งคนอื่นรอบนี้ซาตานทำครบเลย
ครับดูสิครับเนี่ยจำนวน
แล้วก็เดี๋ยวผมขอพูดนิดหนึ่งว่ากลิ่นเนี่ยเรา
ยังอยู่ไหม
กาแฟเนี่ยผสมไม้ไผ่เนี่ย
ยัง
มันจะมีกลิ่นไม้ไผ่กลิ่นหอมอบอวนอยู่ในปากนะครับแล้วก็ละมุนลิ้นมาก
ดูสิครับบรรยากาศนะครับ
วันนี้สัมผัสได้
ทีนี้มาดูของที่จะกินกับกาแฟบ้างครับนี่ ตอนนี้ก็ได้มาหลายใบแล้วครับ เนี่ยก็คือ เนี่ยครับไข่ครกนะครับ เขาต้องทำกับรางขนมครกเขาจึงเรียกไข่ครกครับนี่ น้องเมย์กำลังแคะอยู่ในตอนนี้ครับ <laughs> หมาประจำแคมป์ของเราครับ ปีที่แล้วหมาตัวนี้แหละครับที่ไปจับปลาในลำธารนะครับ
หมดแบบว่าใช้ไฟอ่ะ
เอาละ นี่ครับมีความพร้อมในการดื่มกาแฟเช้าๆนี่ครับ กาแฟก็เลือกเอาละครับใครจะชอบแบบไหนก็
เลือใช้
เลือกเอาเองนะครับนี่คั่วแบบ3ระดับของท่านพิภพครับอันนี้
นั่นแหละโจเดี๋ยวพร้อมแล้ว
<laughs> จอก็พร้อมแล้วครับตอนนี้นี่ท่านสตานก็ทำเพิ่มอีกครับ ให้ทุกๆท่านได้ลิ้มรสจาก จอกไม้ไผ่กันทุกๆคนนะครับ
นี่มาดูวิธีการ
นี่ดริปกาแฟ
ดริปกาแฟกัน
มา ดู น้องนุ้ยเขาดริปกาแฟครับ
จอกแบบนี้อยู่กรุงเทพหาไม่ได้นะ
<laughs> นี่ครับ น้องนุ้ยเสียยังน้องนุ้ย
ยังแต่น้ำยังไม่เดือด
ของท่านพิภพก็บอกว่าซื้อมาไม่ทันถึงจอกเสียเลย <laughs>
ไม่ได้กินสักโตทีกาแฟนี้
ซื้อมาเท่าไหร่ท่านพิภพ
เท่าไหร่200 กว่าบาท
นั่นแหละ แล้วอันนี้กี่บาทนะน้องนุ้ย
ค่ะคนซื้อแต่
เท่าไหร่ท่านซ้าย
300 บาท
โอ้300กว่าใช้ได้นานกว่า200นะ
ไอ้200ไฟฟ้า
200คนใช้ไม่เป็นนะ
กดฟรีๆผมกดเท่าไหร่มันกดไม่ลงแล้ว กดได้ไปได้สักนิดเดียวเลย
อย่าให้ตกนะ
ไหนมีดแล้วตกอ่ะ
อย่าให้มันกระเด็นออกมานอกนี้นะ
มาดูไก่ย่างในตำนานอีกครับ ย่างตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ เช้านี้ก็ยังย่างอยู่ครับ
มันบอกว่ากูละอ่อนใจหัวห้อยหัวตกก็ยังไม่สุก
ไก่บอกว่าทรมานกูเหลือเกิน โอเคครับก็ต้องรอกันแล้วครับ มันจะออกแนวรมควันหน่อยๆนะครับไก่ย่างในตำนานตัวนี้ มาดูบรรยากาศเต็นท์ผมนะครับ เนี่ยครับอยู่ข้างกอไผ่กอนี้นะครับแล้วก็มีตรงนี้ก็ย่างไก่อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ทีมงานก็ทำโน่นทำนี่กันอยู่นะครับ แล้วมาดูว่าบรรยากาศ เป็นผมนี่ อยู่ใกล้ลำธารเลยครับติดลำธารเลย นอนกลางคืนก็ออกฟังเสียงน้ำในลำธารคลุกคลิกคลุกคลิกเพลินดีนะครับ นี่ครับลำธารอยู่นี่ <coughs> ลำธารน้ำก็ไม่เยอะนะครับ ลงไปก็หน้าแข้งมั่งเข่ามั่งนะครับ ระดับน้ำ ครับครับครับ
ทีนี้บรรยากาศกาแฟ มันก็มาจากกรุงเทพมาทำ
นั่นเลย
มาจากกรุงเทพมาทำแล้วก็ อันนี้
คอกเด็กคอกเด็กเดี๋ยวก็ได้คอกเด็กไว้ทีหลัง
มันอาจจะดีก็ได้นะ รสชาติกาแฟกับกาแฟสดกับไม้ไผ่นะครับมันฟินล่วง
<laughs> โอ้ กาแฟสดครับกาแฟสด
จาก
ขายดี กาแฟสดในจอกไม้ไผ่นะ ขายดีมากๆ
นุ้ยเซอร์วิส ลูกค้าลูกค้า
<laughs> ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
นี่
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
ไม่ได้
<laughs> คันเลยคันเลย
มากเลย ตั้งไว้ให้กูกินมั้ง
นี่ครับจอกไม้ไผ่ที่เตรียมไว้ให้ลูกค้าครับ <laughs> นี่ครับมีหลาย ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ผมอ่านไม่ค่อยถูกนะครับ
ไข่นกกระทา
อย่างอันนี้ผมยังอ่านคอกเน็กเลยครับ
โอ้ย
เหนียวอุบครับเหนียวอุบก็คือ รสชาติก็เหมือนข้าวหลามนั่นแหละครับ แต่ว่าเขาใช้ไม้ใบตองในการห่อนะ แล้วก็เอาไปใส่ในกระทะ ถ้าเป็นข้าวหลามก็ใส่กระบอกไม้ไผ่ เผา ขนม <laughs> ขนมจากซูเปอร์ก็มีนะครับ
เออนี่มีเดินนมไทเว่น
นั่นไงนั่นไงโต๊ะ
นี่ครับ
โต๊ะ
สำหรับเด็กๆครับเด็กๆ
ซ่ามันนี่ใส่ข้าวไว้เต็ม ใส่อาหารไว้
แกนอนได้นะอันนั้น นอนเก่ง นอนสามารถ
แต่ตัวนี้ช่วยน่ารักนี่ช่วยดี
ไงลูกสาวเราเสียซาร่าอยู่คนนึง
ดูสิครับบรรยากาศ
นางปรับเปียกอย่างดีขึ้นมัน
เออมันหนังปะเปียบรอเลยมันมารยาทดี
เอาไฟหมดไม่ดีเร็วดิ
พอเราไป
ฮะ
ให้อาหารปลาแกมั่ง
นัวได้
ปลาเร็ว มัน entertain เก่งนะ
หรือว่าก็ไว้เพื่อทำมือ
แค่มันในวิ่งจับปลาเยอะ
กินไม่ทัน
นี่มันเหมือนใครรู้ไหม
เดี๋ยวนะน้องนะ
มันเหมือนมาวัดนาคาวัด
ไฟนี้
มัน ถือเต้า แล้วเหมือนหน้าเหมือนเลยเนี่ยน้องไรกัน
เรามาดูที่เตา ปิ้งไก่นะครับ เตาปิ้งไก่ในตำนาน
ไอ้นี่เหนียวในตำนาน
ปิ้งข้าวเหนียวแล้วก็มีกระบอกไม้ไผ่อุดด้วยใบไม้ครับ
คลิปหน้านะทำมันต้ม มันต้ม
เอาทิป
คลิปหน้านะคลิปนี้ไม่ทันแล้ว
นั่นไงเอาไปใส่ไฟเลย
ไม่ลุงมนบอกอยู่ครึ่งเดือนไหมอ่ะ
อ๋อ
มัน
ทำทัน
ต่อไปได้นะ
เนี่ยโปรได้เลยมันมาโปรตอนนี้เดี๋ยว
แล้วเวลามาลายางเลี้ยงคนทางงานเลยนะ
เวลา
มันจริงหรือว่าต้นเตยไหมอะ
บอนบอน
ต้นเตย
บอน
บอนเนี่ย กินได้จริงเหรอ
ได้นั่นรายการมันต้องทำคลิป
เนี่ยหัวกับ
แต่
โยตามในดินหัวเล็กๆหัวเล็กๆ
โอ้ตรงนี้เหรอ
เนี่ย
นี่นี่นี่ปะนี่เอาไว้ต้มกินได้
ทานพันนี ทานอย่าไปทำให้มันตายเดี๋ยวปีหน้าคุดเอามาเผากัน
ไม่ก็ว่าอนุรักษ์ไว้แล้วตอนเนี้ยสายันอนุรักษ์ไว้
เออ
ตรงนี้นะ
ให้มันเป็นตรงนี้
เออเป็นตรงเนี้ยเป็นเมตรงเนี้ย
ถึงเราจะคุด นะ ปีหน้าพอดีเลยยาย
ทำคลิป
ไม่รู้มันได้หัวป่ะปีหน้าก็ปีเงินได้แล้ววะ
ได้
เขาเรียกมันด้วยตรงนี้
นี่มันมือเชื่อมา
ไม่ว่านี่ตรงนี้ถ้าว่าที่
อุ้ย
เป็นบ้อนนะเป็นอะไร
ไอ้นี่วัวโบนมากินได้คันใต้
กินได้นี่พอได้เอาไปต้มกินอร่อย
กินได้ นี่วะ
กำลังพิจารณาหัวบอนชนิดหนึ่งนะครับ
ปนั้นเนี่ยแค่นอนยันนะที่นั่นได้แต่ว่ามันนั่นแล้วมัน
สำหรับนักเดินป่า เป็นอาหาร
นาน
อันนี้ถ้าหลงป่าเนี่ยเจอหัวบอนแบบนี้เนี่ย
อย่างดีสำหรับนักเดินป่า ครับ
ดำรงชีวิตได้เลย
ต้องเอาแค่อยู่ในดินนี่
ครับ
เนี่ย
สามารถดำรงชีวิตอยู่ในป่า
นี่ก็คือ
ต้องเอาแค่โยกในดินนะโยกบนนี้มันนั่นเลย
ร่องรอยของหัวบอนนะครับ
เอาแค่มันฝังดิน
เอออันนี้
นี่คือหัวบอนเลยทันที
แต่มันเนี้ย
นี่ครับร่องรอยของหัวบอนแต่ว่าอันนี้มันหมดอายุแล้วนะครับกินไม่ได้ ถ้าเราไปเจอในป่าหิวแล้วเนี่ยหัวบอนอันนี้
นี่ปะนี่
เอา สามารถเอาไป เผาไฟ นี่ตัวอะไรอยู่ในนี้ นี่ครับ เดี๋ยวปีหน้ามันจะงอกขึ้นอีกครับตรง
กำลังตีโง่นี่
นี้ครับตัวอย่างที่
น่ะ
ไอ เฉียดชิ้นส่วนเล็กๆของมันนะครับ เตรียมที่จะงอกในปีต่อไปครับนี่ครับ
ไม่อ่ะอีกขาเหยียบไม้ไว้ขาแทง
เป็นก้อนๆเนี่ยท่านสายันได้ขุดขึ้นมา
มันก็ใช้ได้เลย
เนี่ย อันนี้
บนโยครับกิ้งกือ
เป็นบอนป่านะครับเป็นบอนป่า
นี่กำลังตีโง่ไป
มันไอ้มันงอไอ้มันงอ
เป็นบอลเยอะๆเลย
นี่แหละครับบอนป่าที่ ต้นมันใหญ่มากๆที่เคยเห็น
แล้วก็หัวมันก็อยู่ตรงนี้เลยนี่
นี่
เขาก็เก็บตรงนี้สองคนยังไม่ได้พูด
นี่สามารถกินได้ไหมต้นนี้
ตอนนี้กินได้ถ้ามันอยู่หัวเล็กๆอ่ะ
หัวไหมกินได้เลยนะหัวใหญ่หรือยังไม่รู้
เอาเขาไม่เอาหัวใหญ่กับมันไงคะ
โอ้โหใหญ่ไม่ร้อยเหรอ
เขาไม่กินได้หัวใหญ่เขากินแต่หัวเล็กเขาไหม
เอ้า โอ้ แค่ว่า
นี่
นั่นไง
เนี่ยที่เขากิน
นี่ครับตัวอย่างที่
นี่
นี่พันนี้เขาไม่
โอ้นี่มันเขากินขนาดนี้นะ
เออเขาเรียกอะไรไข่มันป่ะ
ไข่บอลไข่บอล
เออมาได้ประมาณนั้น
อ๋อไม่กินต้นหัวยักษ์
ไม่กินต้นไม่กินต้นค่ะก็กินพันนี้เข้ามา
อ๋อ นี่เขากินหัวเล็กๆที่มันแตกแขนงออกมานะครับ
อืมใช่ใช่ที่มันขึ้นอ่ะอืม
นี่ครับหลงป่าหลงอะไรเอาไปหมกไฟกินได้เลยครับแบบนี้
แต่มันมีใกล้เคียงนะต้องระวังด้วย
โอ้มีพันธุ์อื่นด้วยเหรอ
มัน มีใกล้เคียงใบ
ไอ้ ตรงนี้แหละที่เราไม่รู้
สีไม่เขียวเข้มแล้วก็ใบบางกว่านี้
อ๋อ
อันตราย
อีกอย่างหนึ่งใบบางกว่านี้
อืมเขียว
เขียวสีเขียวอ่อนกว่านี้
อ่อนกว่านี้
เอาค่อนข้างแยกยากแล้วทีนี้
อืมต้องให้คนพื้นที่ เนี่ยประมาณเนี้ยแต่ต้นนี้มันน่าจะยังไม่เยอะ
โอเคนั่นแหละนี่ครับต้นมันจริงๆครับ
ปลูกไปก่อนนะ อ่า
อันนี้ต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับใหญ่จริงมันสูงท่วมหัว
ใช่อันนี้
โอเคครับนี่ครับเป็นความรู้
เลย
ได้แต่เดี๋ยวชิมเลยแต่เดี๋ยวชิมเลย
ที่เห็น นอนหงายเหงือกอยู่นี่ไม่ใช่พรกนะครับ มันตัวอะไรท่าน
นี่จับได้ในคลองนี่นะ
<laughs> นี่ครับคนจับ คนนี้ครับคนจับ
คุณบอกว่าแมงดาทะเลได้ไงผมจับมาจากในคลองนี่ชัด
นั่นเห็นไหมผมนึกว่าแมงดาทะเลที่แท้แมงดาลำธารนี่แหละครับ
ๆไม่รู้ตัวอะไรเนี่ยจับได้ในลำธารเนี่ยเอามาย่าง
เออนะดูที่ว่ามันจะกินได้ไหม
เราไม่รู้ว่าแมงดาหรือเปล่า
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ย ท่านพวกท่านช่วยดูที จับได้ในลำธารนี้ไม่รู้เขาเรียกตัวอะไร
ต้องทดลองกินดูก่อนนะครับเมาไม่เมาเดี๋ยวรู้กัน
ลองเอามาย่างดู ถ้า FC ยัง เห็น งานต่อไปแสดงว่ายังมีชีวิตอยู่ <laughs> ถ้าเห็นเงียบไปเลยแสดงว่า
แสดงว่า
ไม่มีเหลือแล้ว
<laughs> เจอตัวอะไรโจ้เขาแล้วครับ
โอ้ยเข้มเว้ย
ผู้สารไอ้ซ้ำนั้นนะ
ไอ้สามกษัตริย์อะ
มาดูสีหน้าคนกินสามกษัตริย์หน่อยครับ
รสชาติสามกษัตริย์คือกาแฟชงแบ
เดี๋ยว ทำไมมันไม่เงยวะเนี่ย
บอ่อนแบบปานกลางแล้วก็แบบเข้มปรากฏว่ารสชาติมันก็ขมเข้มนะ
นี่ครับ
เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เก็บจากต้น
ดู สีหน้าดูสีหน้าครับคนที่กินกาแฟ
วันนี้
สามระดับ
ถ้าไปน้ำตกไม่ได้นี่แสดงว่าเมากาแฟแล้ว
ครับ วันนี้มีตัวลุ้นหลายอย่างครับ เรามา
วันนี้ลุ้นกาแฟเดี๋ยวอีกสักพักเรา
ลุ้นกาแฟสามระดับว่า
ก็ลุ้นกินไข่แมงดาคือคอฟฟี่เมดนี่มันก็ทำมาจากน้ำมัน มันก็ไป เป็นปัญหากับร่างกายเราตรงที่ว่ามันน้ำมันเนี่ยอาจจะไปยึด
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไอ้พวก ท่อ ลำไส้
ท่อทางเดินของของเหลวในร่างกายเรา
ไอ้ทางเดินของเลือดโลหิตเนี่ย
เออ
น้ำตาลก็เป็นปัญหากับร่างกายเพราะว่าน้ำตาลเนี่ย มันจะทำให้เราน้ำตาลสูงเพราะฉะนั้นกาแฟถ้าเรากินกาแฟ 3 in 1 เนี่ยอันตรายร่างกายแต่ว่าถ้าเราดื่มกาแฟแบบกาแฟดำ มีประโยชน์ ต่อร่างกาย
ประโยชน์นี้ผมไม่ตัดนะครับ
ตัดออกครับ
ยังไงมั่งคะ
แล้วก็ คือ กาแฟเนี่ย ตอนเช้าเราดื่มเนี่ยทำให้ เรารู้สึกตื่น เรารู้สึกว่าร่างกายเราแจ่มใสตื่น
เอ้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วไม่ตื่นก่อนดื่มอ่ะ
ฮะ
ไม่ตื่นก่อนดื่มอ่ะ <laughs> ท่านดื่มแล้วตื่น นี่ครับตรงนี้ก็นอกจากกาแฟแล้วเนี่ยพวกเด็กๆก็กินมาม่ากันอะไรต่างๆนี่ครับ นี่ครับ
เลือก
มาม่าไม่เป็นไรครับแต่ว่ามาม่าคำหนึ่งโจ๊กคำหนึ่งไงมัน
เลือกย่างชาเลือดมังกร
มีมาม่าด้วยโจ๊กด้วยครับ
ชาเลือดมังกร
เออ
แก้วใสๆ
ชงยังชงยัง
แก้วใส่แก้วนั่นสีเหลืองมันเป็นสีเหลืองแก้วนี้นี่แก้ว
มันไม่ต้องต้มน้ำร้อนอีกเลย
นั่นให้มันเป็นสีเหลือง
ต่อมาต่อมาต่อมา
ชาเลือดมังกร
ทดลองชาเลือดมังกรของท่านพี่ภพนะครับพี่ภพปลูกเองนะครับอันนี้ ท่านพี่ภพปลูกเอง นี่ครับ
โอ้ กระบวนมารอบนี้ไม่รู้จะออกโปรตีนไหนแล้วเว้ย
หนูเทไว้เฉย
ต้องใส่น้ำร้อน
นี่ครับ ปกติก็ต้องชงกับน้ำร้อนนะครับ เพื่อนผมชงกับน้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับ แล้วทำไมไม่แดงวะ นี่ครับทำไมไม่แดงวะ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย นี่แหละครับสวของเรา
ชาเลือดมังกรนะครับ
นี่ใช่
นี่แหละครับ
อ๋อ
เนี่ยโชว์ซี่ก่อน
ชาเลือดมังกรดูนะครับ
ดูสีของเลือดมังกร
ดูสีสันครับนี่ครับชงเสร็จเรียบร้อยแล้วสีออกมาแดงแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม เป็นชาเลือดมังกรที่ท่านพิภพได้ปลูกเองนะครับปลูกเองทางภาคใต้เรานะ
ลองชิมเลย ชิมเลยได้ไหม
คือเอามาจากทางเหนือ
ชิมเลย
ทาง พี่น้องชาวเขา
โอ้ร่อย
โอ้ อร่อยเลยไม่ทันได้ชิม
ไม่ทันได้กิน
นี่ขนาดไม่ทันได้ชิมนะอร่อยเลย อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คอกเน็กครับอันนี้คอกเน็กคนละอย่างครับสีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เลือดมังกรจริงๆครับเลือดมังกรจริงๆชาเลือดมังกรจริงๆเนี่ยชงเรียบร้อยแล้วนี่อยู่ในกาที่ชงเก็บอันนี้นี่ครับท่านพิภพได้ รินจากในกาใส่จอกไม้ไผ่เพื่อให้อร่อยกว่าเดิมครับ <laughs> อันนี้ครับต้นฉบับที่ ตากแห้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะ เนี่ยครับ
ไอ้สีแบบนี้ไว้ตอนเย็นครับ
อันนี้คอกเน็กครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ไว้ตอนเย็น
สีมันคล้ายกันโดยบังเอิญเท่านั้นเอง
ไว้ตอนกลางคืน แต่อันนี้ต้องตอนเช้าครับ ตบจากกาแฟก็ตบท้ายด้วยชาเลือดมังกร
โอ้บรรยากาศดีมากเลยสวยมากเลย มาดูหินประหลาดนะครับรูปร่างเหมือนปลาวาฬนะครับ
ร้อนแบบว่า ไม่รู้จะไปไหนดีวันนี้เรามาลำตาลมาลำตาลไม่พอมันจะต้องถึงเลือดถึงเนื้อ มันต้องชาเลือดมังกร เลือดมังกรเท่านั้นที่จะระงับความร้อนในร่างกายของเรา
นี่คือก็หัวบอนที่ เอามาหมกไฟไว้เมื่อสักครู่นี้ตอนนี้สุกแล้วนะครับตอนนี้สุกเรียบร้อยแล้ว
นี่เป็นอะไรแกะนี่
โอ้นิ่มมันนะ
นิ่มเลย
ซึ่งวิธีการซี่มันซี่มันพลือวะ
ลองจิ้มเลย
ซี่เปลือก
โอ้ยร้อนนะ
ร้อนร้อนร้อน
ให้เย็นก่อนก็ได้ท่าน ให้เย็นก่อน
พี่ตาเล็กลองจิ้มเลยแกก้าวๆมันบอกปั่นรื้อมั้งเหมือนหัวมันมั้ย
วิธีการเสียบเปลือก
โอ้ร่อย
มันพลือวะ
เอาละเตรียมรถพยาบาลไว้นะ
ไปอยู่กับพี่ตาเล็กพี่
รสชาติเหมือนใน
ต้มมันร่อยเลยอ่ะพี่มัน
แต่ว่ามันกิน
รสชาติมันไม่มีอ่ะมันจืด
เราจิ้มนิดนึงมันเค็มดีนะ
กระพวงมัน
ๆลองจิ้มกับ น้ำตาล
กระพวงนั้นอ้วมันนั่นเหมือนไหมอ้วมันตีนะอ้วมันต้นนะ
ไม่เหมือนคลาย ไม่เหมือน
คลายอย่างเดียวก็พวกบอล แกเราซื้อมาแก
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนแล้ว
ไม่เหมือนเลย
รสชาติก็
ไปทางว่ามัน
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
มัน
ทีนี้เราต้องเรียนรู้วิธีการซี่เปลือกนี่แหละ
จิ้มคลายหัวมันมกอ่ะ
ไปทางว่ามันไม่ใช่ไปทางว่าบอน
คือโรยหน้าผัดลมเปิดซ้ำนะ
จิ้มเลย ลองจิ้มเลย
ลองดูสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน
ได้รู้ว่ารสชาติมันรือ
โอ้ยังร้อนอยู่อ่ะ
นั้นเอาแค่ร้อนๆนั่นแหละ
อดไปเลยเดี๋ยว
ผมจะลองชิมดูสัก นิดก่อนนะ
อร่อยดีนี่
โอ้อร่อยดีว่ะ ไม่ทันได้กินดี
วันนี้ต้มกิน
หอมดีอ่ะ
รสชาติมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนหัวบอลที่เราซื้อตามตลาดนะ
ไม้หัวมัน
แต่ว่า ขอรับประกันได้ว่า
แต่ต้นมันเป็นบอนนั่นน่ะ
เป็นอาหารยังชีพในป่าได้สบายเลย เป็นอาหารยังชีพในป่าได้สบายท่าน
ตรงนี้พอดี
มันเป็นแป้ง
พลังงานจะได้พลังงาน
คาร์โบ
คาร์โบไฮเดรต
เอาขอคิดเลย
ทีนี้ นี่เป็นชาเลือดมังกร ซึ่ง ผักพวกได้ชงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะต้องทดลองชิมดูว่า มันจะอร่อยไหม
มันทำมาจากอะไรเลือดมังกร
มันเป็นพืชไงมันเป็นพืช
กระเจี๊ยบ
เนี่ยใบไม้นี่พอใส่น้ำแดง
คนจีนเขาเรียกว่าคนจีนเขาเรียกว่าชาเลือดมังกรคนจีนนะ
โอ้ รสชาติมันต่างจากชาธรรมดานิดหน่อย นะ แล้วก็ตอนซดนะอย่าลืมนะซดชานี่ต้องมีเสียงพรูดนะครับ คอยฟังครับ
พูดนี่เสียงสดใช่ไหม
โอ้ แล้วก็ต้นดังโอด้วยนะครับ มันถึงจะได้รสชาติของชาได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย <laughs> ดูครับท่าน เป็นไงครับท่านชาตา
ใครตื่นมาทำแก้วพี่เล็กเหรอ
อ้าวนี่ท่านซ้ายดื่มบ้างท่านซ้ายดื่ม
ดีมาก เมื่อคืนเราหัวโขกรถทำไมอ่ะ
โอ้นี่
มันไม่รีบ
เป็นเสียงที่ AI ทำมาหรือเปล่าว่ามันไม่เหมือนมนุษย์ทำเลย ใช้ได้ท่าน
นึกว่าเมียหัวทำหัวโขกรถ
มันมีสูตรสั้นสูตรยาว
สุดนั้นสุดจัง เอาแล้วสดอีกทีนะ
นะพี่เล็ก แก้ตัวหรือเปล่าเมื่อคืนเมียหัวโขกรถหรือเปล่า
ไม่รู้พี่
จำไม่ได้
พี่ลืมไปแล้ว
พี่ลืมพี่จำไม่ได้ว่าเมียทำหรือว่าทำเอง
เรียบร้อยหมดครับจอกไม้ไผ่หนึ่งจอกมาเลย
เมียโขกหัว
เมื่อคืนเมียหมั่นไส้เอาหัวโขกรถ
ขอบคุณครับท่านซ้ายที่ชงให้ผม
ไม่ใช่โขกโมโหกินยาดองแล้วไม่ทำงานวันนี้ โขกหัวมาแตกเลย
ตื่นมาแตกเลย
เป็นไง ยาดองไม่ได้ผลเลยโดนเลย
ยาดองไม่ได้ผล
ยากเลยล่ะทีนี้
ถ้าได้ผลขวดนี้มีคนแอบกินไปหมดแล้ว
<laughs>
ไม่เหลือถึงเช้าหรอก ถ้าสรรพคุณ
ต้องถามว่าได้ผลไหมพี่เล็กเมื่อคืน
ก็ดูจากนี่ได้ผลไม่ได้ผลนี่เหลือเยอะเลย
ดูจากแผล
ดูจากแผลได้ผลไม่ได้ผล
ดูจากแผล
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 ดูจาก ยาที่เหลือ
ดูจากแผล
ถ้ายาเหลือแสดงไม่ได้ผล
คือถ้ายา
เพราะสายันเขาจ้องอยู่
ได้ผลเมียไม่โขกหัวแตกแบบนี้ใช่ไหม
สายันก็เวียนสายันก็เวียนถามอยู่ว่าได้ผลหรือเปล่า
นี่เมียโขกหัวแตกว่า กูไม่มึงเอาตังค์ไปซื้อยาดองหมดแล้วมึงกินแล้วไม่ได้ผลไหม
นั่นแหละ
มันไส้โขกหัวเอาเลย
สู้เปลือกแตงโมไม่ได้ <laughs> ย่างตั้งแต่เมื่อวานครับ
มาที่เขาหัวเนี่ย
มัน
มามองว่าเมื่อไรพวก มนุษย์จะกินสักทีวะ
เมื่อไหร่มนุษย์จะสละสิทธิ์